น้องผมมาเยอะผมดีใจทุกครั้งเลยที่ที่ทุกคนนะให้ความแบบ ความเมตตาน้องชายผมมากเลยก็แล้วเขาก็เขาก็สมควรที่จะได้รับได้รับกำลังใจแล้วก็ได้ได้ได้รับความเมตตามากๆนะครับขอขอให้แบบแค่แบบว่าขอให้รักน้องผมไปนานๆนะครับอยู่ให้กำลังใจน้องนุไปนานๆนะครับ จะเป็นคนจะรักใครก็ได้ผมจะมีคนดูสองร้อย สามร้อยคนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ ให้ทุกคนได้มีความสุขกับสิ่งที่พวกเราทำเท่านั้นก็พอแล้ว ทุกคนเป็นลมใต้ปีกให้กับ ให้กับผมให้ให้ให้กับน้องชายนะครับผมก็อยากจะเป็นลมใต้ปีกให้กับน้องชายเช่นกันนะครับเอาตะกร้าออกเรียบร้อยแล้วครับผม นะครับ เพราะว่าผมเคยพูดกับเขาไว้ว่าเหมือนแบบ อะไรก็ได้ผมอะ ชิวๆอยู่แล้วแต่ผมขอแค่แบบ ผมยอมที่จะ เป็นบันได เป็นบันไดให้น้องผมได้ขึ้นไปถึงจุดที่ที่ดีที่สุด นะครับผม จะรักใครก็ได้ นะครับ ผมถึงบอกผมไม่ซีเรียสเลยเพราะว่าบางคนอ่ะบาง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 คนมันก็มีใช่ไหมเหมือนว่าพอน้องนุไลฟ์คนดูนุสามพันสี่พันอะไรเงี้ยและเหมือนคนเก่าก็มาบอกว่าน้องนุคนดูตั้งเยอะแน่ต้องดูสามพันไม่เป็นไรผมถึงบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับผมเพราะว่า เท่าไหร่ก็ได้ นะจ๊ะเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเราเราเรา เรามีมีทัศนคติที่เรื่องพวกนี้มันห้ามกันไม่ได้และเรื่องพวกนี้มันไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ ต่อให้วันนี้ผมมี ผมทำอะไรที่มันสุดยอด แต่ถ้า น้องผมเขาได้รับกระแสที่ดีกว่า นะครับน้องผมเขาได้รับกระแสที่ดีกว่า ทุกอย่างก็จะเป็นของน้องผมอยู่ดี นะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะครับก็จะบอกไปถึงคนที่เพราะว่าตอนนี้มันมันมีคนเนี่ยคนที่เข้ามาชมเนี่ยทุกคนเข้าใจทุกคนก็จะแบบเออดีเหมือนจะ support กันไปนะครับแต่บางคนก็คิดว่าพี่น้องต้องอิจฉากันไม่มีไม่มีไม่มีเพราะว่าตอนนี้ตอนนี้กล้าการันตีว่าที่ออกมาพูดอะไรมากมายเนี่ยเพราะว่าเราเจอคนทุกรูปแบบเลย จริงๆเราเจอคนทุกรูปเราเจอแม้กระทั่งคนที่คิดว่า เราเจอแม้กระทั่งคนที่คิดว่า อะไรนะเหมือนพยายามปั่นว่าเอ้ยพี่น้องต้องอิจฉากันนะเพราะว่าเขากำลังจะดังกว่าคุณ ไม่มีทางครับ ไม่มีทาง ไม่มีทางคือบ้านผมไม่มีคำนั้น น้องผม ได้ดีผมยิ่งดีใจด้วย นะครับ ไม่มีคำนั้นแน่นอน